วันนี้ผมขอชวนทุกท่านมาขบกิจเรื่องราวที่ดูเหมือนจะเล็กน้อยและทำได้ง่าย เพียงแค่ปลายนิ้วสัมผัส แต่ในความเป็นจริงแล้ว มันคือเรื่องของกรรมที่ถูกบันทึกไว้อย่างถาวรในโลกไร้พรมแดน โดยเฉพาะอย่างยิ่ง กรรมที่เกิดจากตัวอักษรที่เราพิมพ์ลงไปในสิ่งที่เรียกว่า โลกโซเชียลมีเดีย ผมเชื่อว่าหลายท่านในที่นี้อาจจะใช้สื่อออนไลน์เป็นกิจวัตร บางคนใช้เพื่อติดตามข่าวสาร บางคนใช้เพื่อระบายความรู้สึก แต่ไม่ว่าด้วยเหตุผลใดก็ตาม วันนี้ผมอยากจะชวนทุกท่านมามองกิจกรรมหน้าจอนี้ให้ลึกซึ้งยิ่งขึ้น ไม่ใช่แค่ในแง่มุมของสิทธิเสรีภาพในการแสดงออก แต่ในแง่มุมของความรับผิดชอบ และผลของกรรมที่จะสะท้อนกลับมาหาเราอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ หลายคนอาจจะคิดว่าการพิมพ์คอมเมนต์หรือโพสต์ข้อความสักประโยคเป็นเรื่องง่ายๆ แค่พิมพ์กดส่งแล้วก็จบกันไป แต่ในความเป็นจริงแล้ว การตัดสินใจที่จะส่งสารใดๆออกไปสู่สาธารณะ มันคือการสร้างรอยสักดิจิทัล หรือ Digital Tattoo ที่จะประทับอยู่บนตัวตนของเราไปอีกนานแสนนาน รอยสักนี้ไม่ได้หมายถึงลวดลายที่สวยงาม แต่เป็นร่องรอยที่เรียกร้องให้เราต้องรับผิดชอบต่อความรู้สึกของผู้รับสารอย่างถึงที่สุด เรามาลองพิจารณาเรื่องราวของคุณวิน พนักงานออฟฟิศหนุ่มไฟแรง ผู้ซึ่งมีความมั่นใจในตัวเองสูง และรักความถูกต้อง เขาใช้พื้นที่ออนไลน์ในการวิพากษ์วิจารณ์สังคมอย่างเผ็ดร้อน โดยใช้นามแฝงว่า นักรบแห่งความจริง แรกเริ่มดูเหมือนเขาจะเป็นคนที่มีเหตุผลและน่าเชื่อถือ แต่หลังจากที่เขาเสพติดยอดไลค์และการโต้เถียงได้ไม่นาน คุณวินก็เริ่มสัมผัสได้ถึงความขุ่นมัวที่แท้จริงในใจตนเอง แรกเริ่มเดิมทีคุณวินคิดว่าการคอมเมนต์แรงๆก็เหมือนการสั่งสอนคนผิด แค่ให้บทเรียนก็พอแล้ว แต่แล้วคืนหนึ่ง คุณวินไปเจอกับโพสต์ของเด็กวัยรุ่นคนหนึ่งที่มีความคิดเห็นทางการเมืองต่างจากเขา ด้วยความที่อารมณ์กำลังคุกรุ่นจากงาน คุณวินจึงรัวนิ้วพิมพ์ข้อความด่าทอที่รุนแรง เหยียดหยามสติปัญญา และกดส่งไปโดยไม่ยั้งคิด เด็กคนนั้นพยายามอธิบาย แต่คุณวินก็กลับระดมพรรคพวกมารุมถล่มซ้ำ ในความรู้สึกของคุณวินตอนนั้น มันเป็นเพียงแค่ชัยชนะชั่ววูบในสนามรบตัวอักษร แต่ในความเป็นจริงแล้ว มันคือการเริ่มต้นของมีดกรีดกลางใจที่เกิดขึ้นกับเพื่อนมนุษย์คนหนึ่งที่เราไม่เคยเห็นหน้า หลายวันผ่านไปคุณวินยังคงสนุกกับการไล่บี้คนเห็นต่าง เขาเริ่มมีพฤติกรรมเสพติดความรุนแรงทางวาจา ใครเห็นต่างคือศัตรู คุณวินเริ่มพูดกับเพื่อนสนิทในกลุ่มแชทว่า ไอ้พวกนี้มันพวกโลกสวย ต้องเจอของจริงแบบฉัน เพื่อนของเขาได้อ่านก็ทักท้วงว่า แกแรงไปหรือเปล่าวิน เขาอาจจะแค่เด็กที่ยังไม่รู้เรื่องก็ได้ คุณวินก็พิมพ์ตอบกลับไปว่า ก็ดูสิตรรกะมันพัง ไม่ฉลาดเหมือนที่พยายามอวดเลย คำพูดนี้สะท้อนให้เห็นถึงความคิดที่ผิดพลาดของใครหลายคน ที่มองว่าหน้าจอเป็นเหมือนถังขยะระบายอารมณ์ เมื่อใครไม่เป็นไปตามที่เราต้องการ ก็พร้อมที่จะเทความเกลียดชังใส่เขา โดยไม่สนใจความเป็นคนของเขา ไม่นานหลังจากนั้น บัญชีของเด็กคนนั้นก็เงียบหายไป ไม่อัปเดต ไม่ตอบโต้ คุณวินก็เพียงแค่คิดว่าสงสัยจะยอมแพ้ไปแล้ว แต่ไม่ได้เอะใจเลยว่าเกิดอะไรขึ้น จนกระทั่งวันหนึ่ง มีข่าวแชร์กันในฟีดว่า มีเด็กวัยรุ่นคนหนึ่งทำร้ายตัวเอง เพราะทนกระแส cyberbullying ไม่ไหว และเมื่อคุณวินกดเข้าไปดู มันคือบัญชีเดียวกับที่เขาเพิ่งถล่มไปเมื่อสัปดาห์ก่อน คุณวินช็อกจนมือถือร่วงจากมือ เขาพยายามเข้าไปดูแชทเก่าๆเพื่อจะลบข้อความ แต่ทุกอย่างถูก capture และส่งต่อไปทั่วแล้ว เขาเริ่มหน้าชาและถามตัวเองว่า ทำไมแค่ตัวอักษรถึงทำร้ายคนได้ คุณวินรู้สึกผิดบาปอย่างรุนแรง เขาโทษตัวเองเป็นส่วนหนึ่งที่ผลักคนคนหนึ่งไปสู่ปากเหว เรื่องราวของคุณวินอาจจะดูเป็นเรื่องที่น่าหดหู่และไกลตัวสำหรับบางคน แต่ในความเป็นจริงแล้วมันคือภาพสะท้อนของความประมาท และการขาดสติในการสื่อสารของมนุษย์เรา ที่มักจะมองข้ามพลังของคำพูด เพียงเพราะมีหน้าจอกั้น เรามักจะนึกถึงแต่ความสะใจของตัวเอง ความต้องการเอาชนะ หรือแม้แต่ความต้องการการยอมรับ แต่เรากลับลืมไปว่า ในการที่เราตัดสินใจพิมพ์สิ่งใดลงไป มันคือการที่เราต้องแบกรับวิบากของคำพูดนั้นไปตลอด หลายคนอาจจะคิดว่าการพิมพ์ด่าทอในเน็ตเป็นเรื่องปกติที่ใครๆก็ทำกัน แต่ในทางธรรมแล้วมันคือเรื่องของวจีกรรม หรือกรรมทางวาจาที่เราสร้างขึ้นในทุกขณะจิตที่เรากดแป้นพิมพ์ ทุกครั้งที่เราพิมพ์ให้กำลังใจด้วยความปรารถนาดี นั่นคือการสร้างบุญ แต่ในทางกลับกันทุกครั้งที่เราพิมพ์ด้วยโทสะ ด้วยความเกลียดชัง นั่นคือการสร้างบาปที่จะตามติดเราไปในรูปแบบของ Digital Footprint และรอยแผลในใจ เรื่องราวของคุณวินเป็นเพียงจุดเริ่มต้นที่ผมอยากจะชวนให้ทุกท่านได้ขบคิดว่าการใช้โซเชียลมีเดียไม่ใช่แค่เรื่องของการสื่อสาร แต่คือการฝึกฝนจิตใจให้มีสติก่อนที่จะส่ง เพราะเมื่อไหร่ที่เราขาดสิ่งนี้ นั่นแหละคือจุดเริ่มต้นของกรรมที่จะติดตามเราไปอย่างรวดเร็วยิ่งกว่าความเร็วอินเทอร์เน็ต จากเรื่องราวของคุณวิน ในทางธรรมแล้ว สิ่งที่เกิดขึ้นไม่ใช่เรื่องบังเอิญครับ มันคือเรื่องของวิบากกรรมที่เกิดจากเจตนา
เรามาลองขยายความเรื่องวจีกรรม พระพุทธองค์ทรงให้ความสำคัญกับวาจาเป็นอย่างมาก ทรงสอนเรื่องวาจาสุภาษิตหรือคำพูดที่ดีงาม ในพุทธกาลมีเรื่องราวของพระภิกษุรูปหนึ่ง ชื่อพระโกกาลิกะ ผู้ซึ่งมีจิตริษยาและใช้วาจาว่าร้ายพระอัครสาวกอย่างพระสารีบุตรและพระโมคคัลลานะ แม้พระพุทธเจ้าจะทรงเตือนถึงสามครั้งให้หยุด แต่ท่านก็ไม่ฟัง สุดท้ายด้วยกรรมหนักจากการใช้วาจาประทุษร้ายผู้บริสุทธิ์ ทำให้ท่านต้องประสบเคราะห์กรรมอย่างแสนสาหัส เรื่องนี้เปรียบเสมือนสุภาษิตที่ว่า คนพาลมีขวานเกิดอยู่ในปาก ย่อมใช้ขวานนั้นถากตัวเอง การกระทำของคุณวินก็ไม่ต่างกัน การพิมพ์ข้อความทำร้ายผู้อื่น ก็เหมือนการขว้างบูมเมอแรงแห่งความเกลียดชังออกไป สุดท้ายมันก็วกกลับมาทำร้ายจิตใจของตนเอง กลับมาที่เรื่องราวของคุณวิน หากมองในมุมของธรรมะ สิ่งที่คุณวินทำเกิดจากอวิชชาหรือความไม่รู้ เขาไม่รู้ว่าตัวอักษรไร้เสียงของเขากำลังกรีดแทงใจคนอ่าน พระอาจารย์ท่านหนึ่งเคยเปรียบเทียบความสัมพันธ์บนโลกออนไลน์ไว้ว่า หน้าฟีดโซเชียลก็เหมือนกระจกเงาแห่งกรรม สิ่งที่เราโพสต์ออกไปคือเงาที่สะท้อนจิตใจของเราเอง หากเราโพสต์ด้วยจิตที่ขุ่นมัว กระจกนั้นก็จะสะท้อนความหมองหม่นกลับมาหาเรา แต่หากเราโพสต์ด้วยจิตที่เมตตา กระจกนั้นก็จะสะท้อนความสุขกลับมา คุณวินในตอนแรกมัวแต่ส่องกระจกด้วยความโกรธ เขาจึงเห็นแต่ศัตรูเต็มไปหมด เหตุการณ์ความสูญเสียที่เกิดขึ้นได้ทิ้งบาดแผลใหญ่หลวงให้คุณวิน และบาดแผลนี้เองที่จะเป็นจุดเริ่มต้นของการล้างระบบความคิดของเขา คุณวินได้เรียนรู้บทเรียนราคาแพง เขาเริ่มเข้าใจแล้วว่า เสรีภาพในการพูดที่แท้จริงต้องมาพร้อมกับความรับผิดชอบ เขาเริ่มหยุดเล่นโซเชียลไประยะหนึ่ง หันมาฝึกเจริญสติ เพื่อให้รู้ทันอารมณ์ก่อนที่นิ้วจะขยับไปสัมผัสหน้าจอ นี่คือจุดเริ่มต้นของการเดินทางบนเส้นทางธรรมะ เปลี่ยนจากนักเลงคีย์บอร์ดมาเป็นผู้มีสติหน้าจอ หลังจากเหตุการณ์นั้น คุณวินจมอยู่กับความรู้สึกผิด จนได้มาฟังธรรมเรื่องอัปปมาทะหรือความไม่ประมาท เขาเข้าใจแล้วว่าที่ผ่านมาเขาประมาทในอารมณ์ของตนเอง ปล่อยให้โทสะครอบงำจนกลายเป็นวจีกรรมที่รุนแรง การที่คุณวินกลับมามีสติทำให้เขาเห็นอัตตาหรือตัวตนที่พองโตของตัวเองในอดีตว่า เขาไม่ได้ต้องการความถูกต้อง เขาแค่ต้องการเอาชนะ คุณวินตัดสินใจเริ่มต้นใหม่ เขาไม่ได้ปิดบัญชีหนี แต่เขาเลือกที่จะชดใช้กรรมด้วยการเปลี่ยนพื้นที่ของเขาให้เป็นพื้นที่ปลอดภัย เขาเริ่มเขียนบทความให้กำลังใจคนที่ถูกบูลลี่ เขาเข้าไปคอมเมนต์ชื่นชมผู้คนด้วยความจริงใจ ในช่วงแรกๆ เขาทำด้วยความรู้สึกไถ่บาป แต่เมื่อเวลาผ่านไป เขาเริ่มทำด้วยความเข้าใจ ทุกครั้งที่เห็นคนมากดไลค์หรือคอมเมนต์ขอบคุณที่เขาให้สติ เขารู้สึกถึงความสงบเย็นใจที่ไม่เคยได้รับจากการด่าทอใครมาก่อน เขาเข้าใจแล้วว่าความสุขที่แท้จริงคือการใช้สื่อเพื่อสร้างสรรค์ไม่ใช่ทำลาย ในทางธรรม การกระทำหน้าจอของเราในทุกๆวัน คือการเขียนโปรแกรมชีวิตของเราในอนาคต เมื่อคุณวินเปลี่ยนการกระทำจิตใจของเขาก็เปลี่ยน จากที่เคยรุ่มร้อนคอยจ้องจับผิด กลายเป็นจิตใจที่กว้างขวางและพร้อมให้อภัย
วันหนึ่ง ขณะที่คุณวินกำลังเลื่อนดูฟีด เขาไปเจอกับคอมเมนต์หนึ่งที่ด่าทอเขาอย่างรุนแรงในโพสต์เก่าๆ หากเป็นเมื่อก่อนเขาคงสวนกลับทันที แต่คราวนี้คุณวินวางโทรศัพท์ลง หลับตาหายใจเข้าลึกๆ และมองเห็นความโกรธของอีกฝ่ายด้วยความเมตตา เขาเห็นภาพตัวเองในอดีตซ้อนทับอยู่ในคอมเมนต์นั้น เขาไม่ได้ตอบโต้ แต่เขาเลือกที่จะให้อภัยและปล่อยผ่านไปอย่างสงบ
นั่นคือวินาทีที่เขาชนะใจตนเองได้อย่างแท้จริง การไม่ตอบโต้ไม่ใช่ความพ่ายแพ้ แต่คือชัยชนะเหนือวงจรแห่งกรรม การเดินทางของคุณวินจากผู้ที่ใช้คำพูดเป็นอาวุธ สู่ผู้ที่ใช้คำพูดเป็นยารักษาใจ คือบทเรียนสำคัญสำหรับพวกเราทุกคนในยุคดิจิตอลครับ ไม่ว่าท่านจะใช้แพลตฟอร์มไหน Facebook Twitter หรือ TikTok ขอให้ท่านระลึกถึงอัปปมาทะ หรือความไม่ประมาทไว้เสมอ ก่อนจะกดโพสต์ ก่อนจะกดแชร์ ขอให้มีสติกั้นกลาง ถามตัวเองสักนิดว่า สิ่งที่จะส่งออกไปนี้เป็นประโยชน์หรือไม่ เป็นความจริงหรือไม่ และประกอบด้วยเมตตาหรือไม่ เพราะสิ่งเหล่านี้คือการสร้างกรรมดี ที่จะทำให้สังคมออนไลน์ของเราน่าอยู่ขึ้น และนำความสงบสุขมาสู่ใจของท่านเอง ผมขอฝากคำสอนไว้เตือนใจครับว่า คำพูดที่ไม่ได้กลั่นกรองด้วยสติ แม้เพียงคำเดียว ก็อาจทำลายโลกทั้งใบของใครบางคนได้ ขอให้เราทุกคนร่วมกันสร้างโลกออนไลน์ที่เต็มไปด้วยเมตตาธรรมครับ และนี่คือทั้งหมดของรายการเดินตามทางธรรมในตอนนี้ ขอให้ทุกท่านมีความสุขและมีสติในการท่องโลกออนไลน์ครับ สวัสดีครับ